แทบกระอักเลือดได้แต่ร้องของรักของข้าเมื่อชาวกัมพูชาเห็นนางงามไทยใส่ชุดแบบขอมโบราณขึ้นเวที ครับโดยเรื่องราวนี้นะครับทางสื่อของกัมพูชาอย่าง KBN New Plus ครับได้นำเสนอเรื่องราวเอาไว้โดยบอกว่าอันโตเนีย Miss Universe Thailand 2023 ได้สวมมงกุฎอัปสราขึ้นเวทีระดับประเทศแฟนๆนางงามกัมพูชาไม่พอใจที่ Miss Universe Thailand สวมมงกุฎอัปสราพร้อมกับรองนางงามและมีแฟนๆของวงการนางงามของกัมพูชาบางคนต้องการให้กระทรวงของกัมพูชาออกมา take action อะไรกับเรื่องนี้บ้างเพราะนี่มันคือมงกุฎอัปสราที่เป็นแบบฉบับของเขมรครับซึ่งในภาพนะครับแอนโทเนีย Miss Universe Thailand ประจำปี 2566 นะครับซึ่งเธอเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กโดยมีคุณแม่เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมาสืบเลือดเนื้อเชื้อสายของขอมไทยมาแต่โบราณแน่นอนได้สวมชุดในสไตล์ขอมโบราณขึ้นบนเวทีที่ทางรัฐบาลได้ไปจัดงานยกระดับบัตร 30 บาทที่จังหวัดนครราชสีมาตามนโยบายของทางรัฐบาลที่บอกว่าจะใช้บัตรประชาชนใบเดียวสามารถรักษาได้ทุกที่นะครับเรื่องของการรักษาโดยใช้เงินเพียง30 บาทของไทยนั้นทางฝั่งกัมพูชาเองก็อิจฉาตาร้อนมากพออยู่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปโฟกัสกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกครับชาวกัมพูชาพอเห็นชุดสไตล์ของโบราณก็ออกมาเรียกร้องในรูปแบบของของรักของข้าแสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของแบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรและมันเป็นที่จับจดจ้องของชาวกัมพูชาอยู่ตอนนี้ก็เพราะว่าในกัมพูชาเองก็มีประเด็นดราม่าเนื่องจากการถือสิทธิ์ Miss Universe Cambodia นั้นมีการเปลี่ยนมือทำให้นางงามของกัมพูชาซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งในปีก่อนไม่สามารถมาสวมมงกุฎให้กับนางงามในปีนี้ได้ตามธรรมเนียมการประกวดนางงามทั่วไปเพราะอยู่คนละสังกัดนะครับก็เลยมีแฟนๆนางงามบางคนได้หยิบเอาประเด็นเรื่องนี้ไปพูดในสังคมของผู้รักและชอบนางงามของกัมพูชาจนมีการเรียกร้องไปถึงหน่วยงานรัฐของกัมพูชาว่าต้องทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างจะปล่อยให้พวก ASEAN มาเอาวัฒนธรรมของเราไปใช้แบบนี้ไม่ได้เพราะชุดอัปสราโบราณนั้นเป็นสมบัติของชาวเขมรหลังจากที่สื่อดีเด่นแห่งชาติกัมพูชาได้รายงานเรื่องนี้ออกไปครับคุณผู้ชมก็มีชาวกัมพูชาพากันมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับโดยความคิดเห็นแรกนะเขาบอกว่าขนาดพม่าลาวยังไม่พอใจเพื่อนบ้านประเทศนี้เลยพวกมันนะชอบอ้างว่าทุกๆอย่างเป็นของตัวเอ ง คือประเด็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมระหว่างเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพม่าหรือ Laos พวกเราใช้คำว่ามีวัฒนธรรมร่วมกันนะครับไม่ได้มีการแข่งแย่งว่ามันเป็นของใคร Laos เองก็มีวัฒนธรรมเชื่อมสัมพันธ์กับทางภาคอีสานของไทยส่วนพม่าก็มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงเกี่ยวกับทางภาคเหนือของไทยมีอยู่ประเทศเดียวนี่แหละครับที่อ้างว่าทุกๆอย่างเป็นของตัวเองประเทศอื่นขโมยของตัวเองมาความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับไปคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาอังกฤษโดยบอกว่ากำแพงอังกอร์มันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของโลกนี้หรอกนะอัปสราในประเทศไทยก็มีมันเป็นวัฒนธรรมของอินเดียถ้าชาวเขมรคิดว่าประเทศไทยกำลังขโมยมาอย่าปากพ้อยอย่าได้พูดพร่ำทำเพลงตั้งทนายไปฟ้องศาลโลกเลยหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าคุณคิดว่าคุณสามารถคัดลอกทุกอย่างไปได้เพราะมันเป็นของที่มาจากอินเดียอย่างนั้นเหรอคุณไม่รู้สึกอายเลยเรื่องไงคุณคิดว่าอินเดียนำเอาวัฒนธรรมพวกนี้มายังประเทศของเราอย่างนั้นเหรอมีแค่เขมรเท่านั้นแหละที่แบ่งปันสิ่งนี้ให้กับพวกทรยศอย่างคุณเพิ่งออกมาจากป่าแล้วก็อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของทุกอย่างคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าพวกเขากล่าวหาเราแต่เราไม่เคยกล่าวหาพวกเขากลับเลยความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าคนพวกนี้มันไม่รู้สึกอายกันเลยใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนพวกนี้ปากก็พูดว่าเกลียดเขมรแต่ก็ชอบใช้วัฒนธรรมของเขมรหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใครกันที่รักของเขมรนั่นมันคือนางอัปสรานะในปราสาทหินพิมายและปราสาทหินพนมรุ้งก็ปรากฏมีรูปนางอัปสราเหมือนกันซึ่งก็สร้างก่อนปราสาทหินนครวัดเสียอีกความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวกัมพูชานะครับมาคอมเมนต์แบบงงงมั่วๆนะฮะโดยบอกว่ามันไม่มีอัปสราในประเทศไทยหรอกนั่นมันคือวัฒนธรรมของเขมรหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าที่ปราสาทพิมายก็มีรูปของนางอัปสราเยอะแยะในปราสาทหินพนมรุ้งก็มีแล้วก็สร้างมาก่อนนครวัดเป็นร้อยร้อยปีเลยล่ะหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าชุดอัปสรานั้นเป็นของกัมพูชาโดยอยู่ในวัฒนธรรมดั้งเดิมปราสาทที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยนั้นก็เป็นปราสาทของกัมพูชาที่เราขยายอาณาจักรของเราออกไปถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ในผืนแผ่นดินประเทศไทยก็ตามแต่ตอนนั้นมันยังไม่มีประเทศไทยคือตอนนั้นก็ไม่มีประเทศกัมพูชาเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นการกล่าวอ้างแบบนี้เนี่ยมันล่องลอยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันไม่กลัวการกล่าวอ้างจากพวกของปลอมพวกนี้หรอกเพราะทุกประเทศเขารู้ว่านี่เป็นสิ่งของของบรรพบุรุษของเราคนพวกนี้ก็ได้แค่อิจฉาเราเท่านั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนไร้ยางอายชอบเอาของคนอื่นไปเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันละสงสัยจริงๆทำไมคนพวกนี้เนี่ยถึงได้เรียนรู้วิธีการคัดลอกของเขมรของพวกเราได้ดีขนาดนี้ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวกัมพูชานะครับแต่มาคอมเมนต์เอาไว้เป็นภาษาไทยนะฮะโดยบอกว่าขโมยของคนอื่นมาแบบหน้าด้านด้านจิตใจทำด้วยอะไรไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าประเทศไทยน่ะพยายามสร้างอังกอร์วัดเลียนแบบเขมรของเราจึงต้องพยายามถ่ายทอดท่าเต้นและสิ่งต่างๆเพื่อแสดงให้นานาชาติรู้ว่ามันเป็นของพวกเขาพวกเราเขมรทุกคนควรรู้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่มีภารกิจในเรื่องเหล่านี้ต้องเข้าใจไม่ใช่แค่กินเงินเดือนแล้วทำตัวเหมือนคนไร้ประโยชน์ความคิดเห็นต่อไปนะเขามาระบายนะครับโดยบอกว่าฉันเป็นคนเขมรและสามารถฟังและอ่านภาษาไทยเป็นฉันรู้สึกตื้นตันและเจ็บปวดมากๆแต่ที่เจ็บกว่านั้นก็คือฉันเป็นคนเขมรเพียงคนเดียวที่ต้องนำเสื้อผ้าแฟชั่นของเขมรของเราไปใส่ให้กับคนพวกนี้และพวกเขาไม่เคยพูดเลยว่ามันเป็นของเขมรทั้งที่มันเป็นของเขมรทั้งหมดลองคิดดูถ้าพวกคุณเป็นคนเพียงคนเดียวที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นพวกคุณจะรู้สึกเจ็บขนาดไหนคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่ากระทรวงของพวกเราทำอะไรอยู่ทำไมพวกเขาทำตัวเหมือนคนตาบอดความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่ามันช่างไร้ความสามารถจริงๆพวกเราไม่สามารถรักษาสิ่งของที่เป็นของบรรพบุรุษของเราได้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเฮ้ยอาเสียมเอาหลักฐานมาโชว์หน่อยอย่าได้แต่ขโมยของคนอื่นแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าพอเห็นของเขมรของเราดังก็ขโมยของเขมรของเราไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าขโมยของคนอื่นมายังมีหน้าเอามาอวดเขาอีกครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาและชาวไทยบางส่วนนะครับที่นำมาฝากกันกับประเด็นที่นางงามไทยของเราสวมใส่ชุดขอมโบราณขึ้นเวทีงานประชาสัมพันธ์บัตร30 บาทรักษาได้ทุกที่ของรัฐบาลที่จังหวัดนครราชสีมานะครับโดย Miss Universe Thailand ประจำปี 2566 อย่างน้องแอนโทเนียซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่มีคุณแม่เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนทางฝั่งกัมพูชาก็เจ็บปวดเจ็บใจเจ็บจี๊ดดิ้นพล่านออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานของประเทศตัวเองทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะฮะเพราะอ้างว่าเป็นของตัวเองเนี่ยก็เลยคิดว่าคนอื่นขโมยมานะครับโดยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าจริงๆแล้วความจริงมันคืออะไรคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ